พระคุณเจ้านะครับ เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งวันนี้มามารักษาการแทนหรือเปล่า ท่านมาในนามของอาสาสมัครพมพมทำการปลูกต้นไม้กันนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ในการปลูกต้นไม้คงจะร้อนนะครับ ผมก็ขออนุญาตพูดให้น้อยทำให้เยอะก็แล้วกัน
พลอดุลเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระมหากรุณาคุณ
ลำดับที่ห้านะคะ นายในส่วนของ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแสนต้นนะคะ ในส่วนของทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ ในพื้นที่ของประเทศไทยนะคะข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ของท่านนะคะ แล้วก็ ถ้า ท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะท่านใดนะคะ ก็ สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ แชร์ในเพจ Facebook ของสำนักงาน แล้วก็บอกก่อนกลับบ้านนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs>